เคนี่นะครับก็จะมาสอนปลดแบนนะสำหรับตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวเพิ่งอัปเดตเลยนะตัวเพิ่งแบบอัปเดตล่าสุดก็อย่างแรกนะครับก่อนเราปลดนะทุกรอบนะให้เรามาเช็คตรงนี้นะครับมีมาครับแล้วก็ลบออกนะ
ไอ้พวกที่เกลียดกูบอกกับแม่งให้พอสักทีเงินที่หามาใช้จะเยอะเท่าไหร่
มีอะไรที่มันไม่สำคัญให้เราลบออกนะครับเปิด Discord Steam จะออกเองก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับแล้วก็ตรงนี้เลย
มันก็ไม่พอสักทีปวดรักษาไม่ได้อยู่ข้างในใจไม่หายสักทีอยากจะให้กูตายแต่ทำให้กูไม่ตายสัก
อันนี้แบบ full stack เลยนะครับ full stack เรากดตรงนี้นะเราโหลดมาแล้วให้
ทีของมึงมีกันไหมก็พกมาหลายไอสัตว์แต่ขายสักที smoking on the cooking แต่กูไล่อาการไม่หายสักที When the time I try กูอาจจะหายออกไปสักปีพวกกู make a hit จะมีสตังค์แต่มึงไม่ทำสักทีคำที่พวกมึงพูดออกมาจากปากไอสัตว์มันเหมือนจะดีเห็นมึงแรปธนบัตรแต่กูไม่เห็นว่ามึงจะมีเห็นมันร้องของพระนครกูไม่ได้ลองมาจากกระบี่ Baby girl อยากให้กูลองเพราะเมียมึงแหละที่เป็นกะลีไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีแต่กูก็ยังคงอยู่ตรงนี้
เรากดตรงนี้นะเราเห็น Xbox ทั้งหมดนะครับให้เรากด ลบให้หมดเลยนะผมมีแค่อันเดียวนะลบแค่อันเดียวก็รอนะครับมันก็จะขึ้นมา กดตรงนี้นะครับแล้วก็กด delete แค่นี้นะครับเราเช็คให้หมดว่า Xbox ถ้าไม่มีแล้วเราก็ ให้ออกนะครับเสร็จนะครับ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จนะเรามาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับต้องเป็น local นะครับของ Windows 11 ก็ต้องปรับนะครับแต่แนะนำให้เป็น Windows 10 นะมันจะดีกว่า
ไม่ว่าตัวกูต้องเจออะไรกูขอสหายมาอยู่ตรงนี้มึงให้กูลืมแล้วเกิดได้ไงกูขอยอมตายกันอยู่ตรงนี้พวกมึงแหละจะเป็นยังไงถ้าเกิดได้กลายเป็นคนคนนี้
ปรับให้เป็น local ลบอีเมลให้ออกหลังจากนั้นให้เรามากด run นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับกด run นะครับโปรแกรมนี่นะครับหน้าโปรแกรมก็จะขึ้นนะครับใส่ key ของเราไปนะครับ แล้ว Discord อะไรก็จะปิดไปเองนะครับแล้วเราก็รอโปรแกรมสักแป๊บนะครับนะครับหลังจากโปรแกรมขึ้นมานะครับเราก็รอสักแป๊บนะ
พระนครเว้ย yes sir cap no cap bitch
มันก็จะลบ driver นะครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะ driver เก่าแล้วก็พวกไฟล์เก่าๆนะ
ไม่ใช่ซูเปอร์แมนผมไม่มีลำแสงต้องทนเหนื่อยเธอถึงจะพอใจอย่าโทษลำแขนไอ้กะโหลกกระจอกเอาแต่ตำแหน่งออริโชพวกกูนั้นหมกไว้อยู่ในคลังแสงสมองพวกกูนั้นไม่เคยตันมีเป็นพันแผนรับธนบัตรติดกันเนี่ยมันพันแขนก่อนพวกกูมีแค่เหรียญบาทตอนนี้เงินแสนแกมพวกกูนั้นสมมติของดีมึงดูดของแถม
แล้วตรงนี้เราก็ต้องปล่อยนะครับปล่อยให้มันไป ถึงอีกหน้านะ มีหลายคนมากเลยนะครับมาถามว่ามันค้างอยู่หน้านี้นะครับที่มันค้างนะครับ เพราะว่ามันพวกไฟล์นี้นะครับ มันก็จะลบออกไปหมดเลย ก็คือมันเคลียร์ cache นะครับ
Married to the state เพราะที่นี่กูเจ้าของแหวนพวกกูรู้จักหลบและก็หลีกกูมีสองแผนพวกมึงนั้นอยู่ใต้ส้นตีนเลยต้องมองแงถ้ามึงทำกูฉุนเอากระสุนไปเป็นของแถมกูเป็นเจ้าของให้ไม่กลายมาเป็นทองแทนมึงไม่ใช่ของแท้หรอกไอ้น้องมึงมันทองแดงพวกมึงไม่กล้าเข้ามาลองเลยต้องมองแทนพวกมึงอาจจะน้องถ้ามาลองกับพระนครแลนด์
ไม่ต้องกลัวนะครับที่เมาส์ซ้ายอย่างเงี้ยว่ามันเปลี่ยนพวกฮาร์ดแวร์ดีมาถึงหน้านี้นะครับก็แสดงว่าใกล้เสร็จแล้วนะแนะนำให้รอนะครับมันจะได้กดได้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะด้วยนะ ครับ ก็เสร็จแล้วนะแต่มันจะขึ้นมาให้กดโอเค
PNK พระนครพวกกู trap จัดกลางมหานคร I been getting ธนบัตรทุกวันพวกกูไม่หลับไม่นอนคิดว่ากูน่ะบอกไปแล้วว่าชีวิตจริงไม่เหมือนละคร
ครับมาถึงหน้านี้ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับก็ได้ยินเสียงกรีดนะครับได้ยินเสียงกรีดปุ๊บเราก็ไปเลยนะครับแล้วเราก็ปิดเราเตอร์เน็ตหรือว่า
PNK พระนคร พวกกู trap จัดกลางมหานคร I been getting ธนบัตรทุก
จะดึงปลั๊กเน็ต